ชมพู่สุดกลั้นน้ำตา ตัวอยู่ไกลครอบครัวไม่ลืม สามีอุ้มลูกเซอร์ไพรส์วันเกิด วันเกิดปีนี้ตัวอยู่ไกลถึงปารีส ชมพู่อารยา คุณแม่ลูกสาม ครอบครัว ทั้งสามีน็อตวิศรุตและลูกๆทั้งสาม อย่างพี่สายฟ้า พายุ และน้องเอบิเกล ก็ไม่ลืมที่จะทำเซอร์ไพรส์ข้ามประเทศ โดยถือเค้กมาอวยพรวันเกิดแม่ชม ในวันที่ 28 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันเกิดของเธอ พ่อน็อตนั้นได้นำทีมครอบครัวถือเค้กเซอร์ไพรส์ขนาดวิดีโอคอลพร้อมทั้งยังร้องเพลงอวยพรวันเกิด ทั้งนี้ผู้เตรียมการทุกอย่างก็คือป้าเจี๊ยบ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ทำเอาคุณแม่ชมพู่อารยาสุดกลั้นน้ำตาร้องไห้เลย ส่วนลูกๆก็ขอทำหน้าที่เป็นคนเป่าเทียนวันเกิดแทนคุณแม่ นอกจากนี้สาวพลอยเพื่อนซี้ของสาวชม ก็อยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศ ก็ได้ถ่ายคลิปโมเมนต์เพื่อนน้ำตาแตก ขณะวิดีโอคอลเจอเซอร์ไพรส์เบิร์ธเดย์จากครอบครัวด้วย เรียกได้ว่างานนี้แม่ร้องไห้หนักด้วยความซึ้งใจเป็นอย่างมาก ซึ้งใจแทนเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ร้องนะคะ เพราะว่ามีคนรอบข้างที่รักขนาดนี้ โดยเฉพาะสามีกับลูกๆค่ะ ทางทีมงานเราขออวยพรวันเกิดให้กับแม่ชม มีสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ ขอให้ครอบครัวแม่ชมพ่อน็อตมีความสุขแบบนี้ตลอดไปค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ